สวัสดีครับน้าบวมชวนชมครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวหนังที่ไปดูมาเมื่อสักครู่นี้นะครับนั่นก็คือ Superman Superman ภาคนี้นะครับเป็นของเจมส์กันนะครับอ้อจะบอกว่าสองนาทีแรกเนี่ยไม่ spoil เลยนะแล้วก็หลังจากสองนาทีไปแล้วเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูซะก่อนนะครับแล้วก็ใครที่ไม่ชอบดู spoil หรือว่าไม่อยากพูดคุยอะไรตรงนี้ยังไม่อยากยังไม่พร้อมก็ไปดูก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้ตอนหลังจากสองนาทีไปแล้วเนาะอ่ะโอเคเริ่มสำหรับคนที่ยังไม่ไปดูนะครับหนังเรื่องนี้ มันมีความ มันมีความสนุกสดใสไม่ใช่ซูเปอร์แมนแบบที่เราเคยเจออีกต่อไปมันก็จะเป็นซูเปอร์แมนในโหมดที่คล้ายๆหนังมาเวลแล้วก็คือดูง่ายเข้าใจง่าย แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยด้วยความที่เจมส์กันเขา ผู้กำกับเป็นเจมส์กันนะเนาะเป็นผู้กำกับเก่าจาก Guardian of the Galaxy นะครับของ Marvel อ่ะถ้าใครเคยดูและชอบงานเขา คุณไปดูเรื่องนี้คุณก็ชอบแน่นอน ก็มีความสนุกตัวละครเยอะตามสไตล์เขา จุดหนึ่งที่ที่ที่น่าดูก็คือมันเป็นซูเปอร์แมนที่สดใสเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีดำเนินเนื้อเรื่องเร็วแล้วก็มันดูเพลินมากอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบดูเพลินมากอ่ะถ้าเป็นสวนสนุกก็คือเหมือนคุณเข้ารถไฟเหาะแล้วไปเลยทีเดียวอ่ะแต่ไม่ถึงกับตีลังกาหนังเรื่องนี้ ไม่ใช่รถไฟเหาะตีลังกามันจะเป็นแค่รถไฟเหาะวู้ไปแล้วก็ต้นจนจบรวดเดียวดูเพลินสนุกสดใส ช่วงแรกอาจจะต้องต้องตั้งใจนิดนึงในช่วงสักประมาณสักห้านาทีแรกของหนังเนี่ยตั้งใจดูมันนิดนึงเพราะมันจะปูเรื่องมานิดนึงอะไรประมาณนี้แต่รับรองว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่ สนุกแบบที่คุณไม่เคยดูจากซูเปอร์แมนครั้งไหนๆมาก่อน ครั้งอื่นมันเครียดครั้งนี้ไม่เครียดหนังเรื่องนี้ไม่เครียดไม่เครียดขนาดประเด็นที่เขาคุยกันในหนังเหมือนจะเครียดก็ไม่เครียดอ่ะ กำลังจะหมดสองนาทีแรกแล้วตามที่ตกลงนะครับใครที่ยังไม่ไปดูไปดูสนุกใช้ได้ยังไงก็ไม่เสียดายตังค์ไม่ได้ ไม่เสียดายตังค์หรอกโอเค กำลังจะ spoil แล้วนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง spoil กัน โอเคสำหรับภาคนี้นะครับเขาสร้างมาโดยที่นี่คือสิ่งที่เจมส์กันลองทำกับพวกเรา อย่างที่พวกเราเคยสงสัยกันว่าคือแบบเนื้อเรื่องเรารู้อยู่แล้วซูเปอร์แมนเป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้กันอยู่แล้วไม่ต้องมาเล่าแล้วเสียเวลา เนี่ยสิ่งเนี้ยเจมส์การลองทำกับเราก็คือแทบจะไม่ปูเรื่องไม่เล่าเรื่องอะไรเลยนิดเดียวแตะอยู่นิดเดียวแล้วก็ไปต่อข้างหน้าอย่างเดียวเลย สิ่งที่บอกก็คือว่า ในโลกของซูเปอร์แมนใบเนี้ย ในโลกของ ดี ซี ใบเนี้ยที่ที่เจมส์กันมากำกับเนี่ย อ่ามันมีซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้ว แล้วซูเปอร์แมนก็เพิ่งเปิดตัวมาทีหลังก่อนหน้านี้มันมีซูเปอร์ฮีโร่ของโลกอยู่แล้วนั่นก็คือ Justice Gang นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครดูมาแล้วเนี่ยก็จะเข้าใจว่า Justice Gang เนี่ยมันเป็นชื่อที่ไอ้ Green Lantern มันตั้งขึ้นมาเองแล้วเพื่อนอีกสองคนมันไม่ได้ชอบ ความสนุกก็คือว่า แก๊งเนี้ยถึงออกมาไม่มาก แต่ออกเรื่อยๆ ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้ออกมาแบบยาวนานแต่ออกมาเรื่อยๆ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 บางตัวเนี่ย มิสเตอร์เทริฟิกเนี้ยเราไม่เคยเจอเลย อยู่ๆมาอยู่ภาคนี้แล้วเอ้ยมันดูเท่ซะงั้นทั้งๆที่ มันแทบจะเป็นตัวที่แบบออกน้อยมากในจักรวาล ดี ซี อย่างเงี้ยพูดถึงเขาน้อยมาก Hawkgirl Hawkgirl ก็เป็นตัวหนึ่งที่อันเนี้ยโดยส่วนตัวนะจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบ character Hawkgirl ในเรื่องอื่นแต่เรื่องนี้ด้วยความที่เป็นน้องเขาเล่นอ่ะมันน่ารักมากเลยอ่ะถ้ามันออกน้อยจังอ่ะอยากให้ออกเยอะๆ Green Lantern Green Lantern ตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งไม่ใช่ Hal Jordan ที่ตัวที่ Ryan Reynolds เคยเล่นนะมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งคือสำหรับคนที่ไม่รู้นะ Green Lantern เองจริงๆมันมีหลายตัวมันมันมีหลายตัวมันมีจอห์นสจ๊วตมีอะไรด้วยแล้วเดี๋ยวมันจะมีซีรีส์ออกมานะครับ ดี ซี กำลังถ่ายทำอยู่นะครับมันจะมี Green Lantern อีกสองตัวที่มาอยู่บนโลกก่อนหน้านี้แล้ว หรือว่าหลังจากนี้ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะวางในเรื่องเอาไว้ตรงไหนแต่เดี๋ยวมีซีรีส์แน่นอน ส่วน ข้อดีคือพอเป็นหนังเจมส์กันเนี่ยตัวละครทุกตัว มีซีนของตัวเองแล้วก็มีซีนให้จดจำแบบคนละนิดคนละหน่อยแต่เป็นซีนให้จดจำแบบไม่ใช่ตัวละครที่ออกมาแล้วก็ปลิวหายไปอย่างนี้ ขนาดจิมมี่โอเซนอะ จิมมี่โอเซนก็ยังมีซีนถ้าดูมาแล้วทุกคนเข้าใจใช่ป่ะว่าจิมมี่โอเซนอะที่เป็นเพื่อนของที่เป็นเพื่อนของโลอิสเลนแล้วก็คลาร์กเคนใน Daily Planet อะ บทยังสำคัญเลยทั้งๆที่บทนิดเดียวเองนะ ออกมาไม่กี่อันแต่โอ้โหสำคัญทุกอันเลยอ่ะเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อดีของเจมส์กันนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือโลอิสเลนโหโลอิสเลนภาคนี้ คุ้มเลยอ่ะมัน คือเจมส์กันใช้โลอิสเลนภาคนี้ได้คุ้มค่ามาก เธอห้าวเธอเก่งแล้วก็ไม่ดูน่ารำคาญ เป็นแฟนซูเปอร์แมนที่ดูไม่น่ารำคาญเลยอันนี้นาชอบนะโดยส่วนตัวนาชอบเลยอ่ะโดยเฉพาะนาชอบฉากที่เขาเข้าไปหาพวก Justice Gang อ่ะ แล้วเข้าไปด่า โอ้โหด่านี่ด่าผู้พิทักษ์โลกนะเนี่ยไม่น่าเชื่อโอเค work ตัวอื่นเหรออ๋อไม่พูดถึงไม่ได้ Lex Luthor Lex Luthor นี่โอ้โห <coughs> นิโคลัส <coughs> ขอประทานอภัยนิโคลัสโฮเนี่ย เป็น Lex Luthor ที่ดีมากเลยในที่สุด Lex Luthor ก็ไม่ง่อยถึงมันจะดูแบบโอเค มันก็สุดท้ายแล้วก็คือต้องโดนอะเนาะแต่มันดูไม่ง่อยเหมือนทุกครั้งแล้วอะคือมันดูแบบดูมีซีนดูแบบดูมีความสามารถ มันดูเก่งอะเออโอเคแล้วเดี๋ยวเนื้อเรื่องมันได้ไปต่อแน่นอน Lex Luthor นี่กู๊ดมากไม่น่าเชื่อว่าถ้าแฟนถ้าแฟนหนังเก่าๆเนี่ยนะเพิ่งได้ยิน ใครอะวันนั้นนะฟังพี่จีนมั้งพี่จีน Viewfinder เขาเขารีวิวอะเนาะ แล้วเขาพูดว่านิโคลัสโฮคือเด็กที่เล่นเรื่อง About a Boy กับฮิวแกนน้าตกใจนะเพราะน้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยแบบเฮ้ยอ้าวใช่เหรอเนี่ยเพราะน้าเคยดูเรื่อง About a Boy ของฮิวแกนนะ น้าชอบฮิวแกนก็เลยแต่แบบตกใจว่าอ้าวนี่คือนิโคลัสโฮเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยก่อนหน้านี้นิโคลัสโฮเนี่ยเขาเคยเล่น เขาเคยเป็น X-Men มาแล้วนะ ถ้าคุณจำกันได้ เป็น Beast อะใน X-Men Mister Terrific ด้วย Mister Terrific เนี่ยก็เล่นกับนิโคลัสโฮลต์เนี่ยแหละ ใน X-Men อ่ะเล่นเป็น เล่นไปในตัวที่กลายร่างเป็นเป็นหินหรือเป็นอะไรได้เป็นโลหะได้อ่ะ ไปย้อนกลับไปดูนะ X-Men X-Men First Class สองคนนี้เล่นด้วยกัน เท่ กลับมาที่ซูเปอร์แมนของเรา ภาคนี้เพิ่มตัวละครใหม่ๆเข้าไปเยอะเลย แล้วก็ แล้วก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรจะติเนาะมันก็แบบโอเคหมดอะแต่เรื่องนี้เอามาดูในส่วนที่น้าไม่ชอบดีกว่า มีบ้างในจุดที่น้าไม่ชอบนั่นก็คือว่า ไม่ไม่ใช่ถึงไม่ชอบอะเอาประมาณว่าแบบ คือทุกฉาก ทุกทุก back ทุก location ที่เราเห็นในหนังเนี่ย ไม่มีตรงไหนเซอร์ไพรส์เลย เพราะเราเห็นจากตัวอย่างมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฉากหิมะ ฉากในเมือง ฉากสนามฟุตบอลที่เขาสู้กันทุกฉากเห็นหมดแล้ว มีแค่ฉากเดียวก็คือไอ้ฉากนั้นน่ะที่เป็นประตูมิติอ่ะ อ่ะอันนั้นอ่ะเป็นฉากเดียวที่เรายังไม่เห็นนอกนั้นเราเห็นหมดแล้ว เฮ้ยแต่จริงๆฉากประตูมิติเนี่ยในตัวอย่างก็มีแล้วนะ แต่ว่าไม่ไม่ได้มีถึงขั้นเป็นประตูมิติมิติเนาะเป็นห้องที่เล็กซ์ควบคุมแบบ ภัยร้ายที่เขาเก็บเก็บเอาไว้อะไรประมาณนี้แหละ เพราะฉะนั้น ซูเปอร์แมนภาคนี้คือจุดเริ่มต้นของจักรวาล ดี ซี ใหม่ มันก็จะไปทางโทนนี้แหละเราก็เราก็จะดูออกแล้วว่ามันจะไปทางโทนนี้แหละอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น้าชอบเลยนะ ทั้งเรื่องเนี่ยน้าชอบอยู่จุดหนึ่งมากๆเลยนั่นก็คือช่วง ช่วงประมาณสัก สามสิบวิตอนท้ายอ่ะหรือว่าหนึ่งนาทีตอนท้ายอ่ะที่ซูเปอร์เกิร์ลออกมาน้าชอบน้องคนนี้มากเลยอ่ะตั้งแต่เล่น Game of Thrones แล้วอ่ะเอ้ยอะไรนะอะไรดา House of the Dragon อ่ะ เออที่เป็นที่เป็นน้อง House of the Dragon ตอนเด็กอ่ะ โอ้โห ดีใจอ่ะได้เห็นสักทีอ่ะแล้วเห็นตัวเป็นๆแล้วได้เห็น character แล้วน้องขี้เมานี่เอง <laughs> น้องเป็นสายเกรียนขี้เมาก็ไม่แปลกใจที่หมาของซูเปอร์แมนเป็นแบบนั้น อ่ะ จบรีวิวแต่เพียงเท่านี้อ๋ออีกจุดหนึ่งที่ไม่ชอบ end credit ทำไมทำกับเราอย่างนี้นะทำไมนะเราไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะถ้ามันเป็นแบบเนี้ย ก็คือ end credit ตัวที่ตัวที่สองมันไม่โอเคอ่ะ ก็คือถ้าแบบพูดแบบไม่เกรงใจกันก็คือเสียเวลามาก โอเคเป็นว่าซูเปอร์แมนภาคนี้ work good ทุกอย่าง perfect ไปดูกันได้แล้วก็มีอะไรอยากพูดคุยก็ เออเรื่องหนึ่งนะที่อยากจะขอร้องนั่นก็คือแบบอย่าไปด่าน้องเขาเลยเนาะ work ไม่ work นั่นก็คือเป็นเรื่องที่ทางคนเลือกเขาเลือกมานะเคยบอกเรื่องหลายหนแล้วเหมือนก็แบบเวลาเราดูหนังอะ ถ้า ถ้าบทมันไม่สนุกอะ อย่าไปโทษนักแสดงโทษ คนเขียนบทกับผู้กำกับ กรณีนี้ก็เช่นกัน ไม่ได้โทษน้องนะ ถึงมันจะไม่เหมาะแต่ไม่ได้โทษน้อง โทษคนเลือก ทำไมเอาน้องมาแขวนแบบนี้แล้วตัวเองไม่ออกมาช่วยเลยเอากระดาษออกมาใบเดียวที่บอกว่า ทางเราได้ยืนยันแล้วว่าน้องได้ผ่านการคัดเลือก คุณอ่ะควรจะเอาตัวแทนออกมา save น้องบ้างไม่ใช่ปล่อยให้น้องเอมเขาโอ้โห รับ ยืนต้อนรับรถทัวร์อยู่คนเดียว สงสารน้อง คือน้าไม่ได้คิดว่ามันดีหรือไม่ดีนะตอนนี้คือประเด็นคือ น้องน้องไม่ได้เลือกตัวน้องเอง คนคัดเลือกคัดเลือกน้องเพราะฉะนั้นคนคัดเลือกต้องออกมา save น้องบ้างไม่ใช่ปล่อยให้น้องแบบรับรับทัวร์อยู่คนเดียวอ่ะอืม สู้ๆนะวัยรุ่น ดีไม่ดีกันอีกเรื่องนึงนะแต่ว่าน้อง น้องไม่ได้ผิด คนเลือกต้องออกมา save น้องบ้างโอเคแล้วพบกันใหม่เรื่องหน้านะน้าบวมชวนชมสวัสดีครับ